สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ครับคลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ปัญหาพริกดอกร่วง รวมไปถึงถั่วฝักยาวมะเขือ และพืชอื่นๆที่ดอกมันร่วงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยพี่น้องประสบพบเจอกันเยอะ พืชดอกร่วง พริกดอกร่วงนะครับ ถามกันเข้ามาว่ามันเกิดจากอะไร สาเหตุเนี่ยมันมาจากไหน ใส่ทุกอย่างแล้วแหละ ปุ๋ยอาหารเสริมฮอร์โมน อะไรก็ฉีด แต่ดอกมันยังร่วง ปัญหาหลักหน้าแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยปัญหาหลักที่พบเจอกันนะครับ มากที่สุด น้ำครับ ขาดน้ำหรือน้ำไม่เพียงพอพี่น้องอาจจะบอกว่าเฮ้ยบ่าวต้นผมให้ทุกวันเลยนะครับ ให้ทุกวันน่ะเราให้เยอะขนาดไหน ถ้าเป็นสายน้ำหยดเป็นสปริงเกอร์ เราปล่อยนานแค่ไหนนะครับ หน้าแล้งครับ กลางวันแดดร้อน บวกบางวันมีลมด้วย มันทำให้ดินเนี่ยมันแห้งไว น้ำระเหยไว เพราะฉะนั้นเนี่ยพืชของเราพริกของเราถั่วฝักยาวมะเขืออื่นๆเนี่ยมันก็จะได้กินน้ำไม่เต็มที่นะครับผมพูดแบบภาษาชาวบ้านฟังกันง่ายๆนะครับ คือมันกินน้ำไม่เต็มที่มันกินไม่อิ่มนะครับพอพืชมันได้น้ำไม่เต็มที่เนี่ยอาการที่พืชมันติดดอกเลยนะพริกติดดอกถั่วฝักยาวติดดอกมะเขือมันก็จะทำให้ดอกเนี่ยมันร่วงนะครับเหี่ยวเล็กน้อยมันก็ร่วงหรือไม่เหี่ยวมันก็ร่วงนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าแล้งเราต้องเพิ่มน้ำอีกนะครับเราเคยปล่อยกี่นาทีครึ่งชั่วโมงเพิ่มเข้าไปอีกครับเคยให้แบบปล่อยตามร่องหรือบางท่านวันเว้นวันบางท่านสองวันครั้งสามวันครั้งเนี่ยก็ต้องเพิ่มมาเป็นทุกวันนะครับอย่างน้อยวันละครั้งเพราะหน้าแล้งอากาศร้อนน้ำระเหยไวนะครับดินมันแห้งไวบางครั้งเนี่ยเราดูแค่หน้าดินของเรานะเอ๊ะมันดูเหมือนมันไม่แห้งอ่าดูเหมือนไม่แห้งแล้วมันขาดน้ำได้ยังไงบ่าวต้น มันขาดครับ เพราะดินที่มันซับน้ำสะสมน้ำไว้ในดินเนี่ยเพื่อที่จะให้พืชเราดูดไปกินเนี่ย มันไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาการนี้ อาการดอกร่วงหน้าร้อน หน้าแล้งเนี่ย ส่วนมาก จะเกิดจากน้ำ เป็นอันดับต้นๆนะครับ ประสบการณ์ ที่ผมทำมาหลายปีนะครับ สาเหตุอื่นมีไหม มีครับ สาเหตุอื่นจำพวกแมลงพวกเพลี้ยไฟ จำพวกหวี่ นะครับ เพลี้ยพวกปากดูดต่างๆ นี่ก็มีส่วน แล้วก็ ขาดจำพวก ฮอร์โมน หรืออาหารเสริมทางใบเนี่ยโดยเฉพาะ จำพวกแคลเซียมโบรอนนะครับ เขาต้องได้รับบ้าง ไม่ว่าจะให้ทางดิน หรือฉีดพ่นทางใบนะครับ ไปช่วยในการลด ดอกร่วง ทำให้ติดดอก ทำให้ติดผล นะครับ แคลเซียมโบรอนเนี่ยก็สำคัญ ในเรื่องของดอก ของผล นะครับ แต่ปัญหาหลักๆเนี่ย ถ้าพี่น้องอฉีดทุกอย่าง ให้ทุกอย่าง นะครับ ปุ๋ยทางดิน สม่ำเสมอ ทางใบฉีด อาหารเสริมหลักๆอาจจะมีอะไรเนี่ยฉีด เพลี้ยก็กำจัด ก็ไม่ค่อยจะมีแหละ บางท่านบอกไม่มีเลยแต่ดอกร่วง นั่นแหละครับ สาเหตุเนี่ย หน้าร้อน ก็คือน้ำ ร้อนมากกลางวันนะ พอดอกของพริกของถั่วของมะเขือฟักทองอื่นๆเนี่ย มันโดนแดด แดดจัดตอนกลางวันเนี่ย มันก็มีอาการแล้วครับ มันร่วงได้ ต้องเพิ่มน้ำมากกว่าปกตินะครับ เพิ่มขึ้นอีก สำคัญมากครับ เราไม่ต้องพยายามไปแก้อย่างอื่นหรอกครับ พี่น้องหลายท่านพยายามแก้อย่างอื่น หาหาจำพวกอาหารเสริม จำพวกอะไรถึงอะไรมาฉีดนะครับ หมดตังค์ไปเยอะ มันก็อย่างร่วง มาแก้ที่น้ำนะครับ เพิ่มน้ำเข้าไปอีก จากเคยให้วันเว้นวันให้ทุกวันนะครับ จากเคยให้น้อยเคยให้ยี่สิบนาทีสามสิบนาที เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ให้พืชของเขาเนี่ย หรือว่าพริก พืชอื่นๆเนี่ยเขาจะได้รับน้ำแบบเต็มที่ หล่อเลี้ยงใบหล่อเลี้ยงดอก นะครับ ถ้าพี่น้อง ยังให้น้ำอยู่เหมือนเดิมเนี่ย พี่น้องก็ลองมาเพิ่มน้ำนะครับ ลองมาเพิ่ม ว่าพริก หรือว่ามะเขือหรือถั่วฝักยาวเนี่ย มันจะหยุดดอกร่วงไหมนะครับ ไอ้ครั้นที่จะไม่ให้มันร่วงเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ดอกของพืชทุกชนิดที่เราปลูกเนี่ย ดูแลดีแค่ไหน โดยเฉพาะถั่วฝักยาวพริกเนี่ยมะเขือเนี่ย มันก็มีโอกาสร่วง แต่ถ้ามันร่วงไม่เยอะ มันร่วงเล็กน้อย ถือว่าปกติเป็นธรรมชาติของเขานะครับ แต่ถ้ามันร่วงเยอะ ร่วงมาเป็นกองร่วงแทบจะหมดต้นเนี่ย ไอ้นั่นมันผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นหน้าร้อน แก้ด้วยการเพิ่มน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ นะครับ หน้าแล้งครับ กลางวันแดดร้อน บวกบางวันมีลมด้วย มันทำให้ดินเนี่ย มันแห้งไว น้ำระเหยไว เพราะฉะนั้นเนี่ย พืชของเราพริกของเราถั่วฝักยาวมะเขือ อื่นๆเนี่ย มันก็จะได้กินน้ำไม่เต็มที่นะครับผมพูดแบบภาษาชาวบ้านฟังกันง่ายๆนะครับ คือมันกินน้ำไม่เต็มที่มันกินไม่อิ่มนะครับ พอพืชมันได้น้ำไม่เต็มที่เนี่ย อาการที่พืชมันติดดอกเลยนะ พริกติดดอก ถั่วฝักยาวติดดอกมะเขือ มันก็จะทำให้ดอกเนี่ย มันร่วงนะครับ